ไหม อ่ะ โชว์คู่เยอะแล้ว เดี๋ยวให้พีพีโซโล่บ้างได้ไหม
อ่า
ขอเสียงให้พีพีหน่อยได้ไหม แต่ก่อนไปเราอวยพรทุกๆคนสักนิดนึงไหม
ได้ อ่ะเธอเริ่มก่อน
ครับ ก็ ปีนี้กำลังจะหมด 2024 เข้า 2025 นะครับ ดีใจที่ได้ ใช้เวลาข้ามปีกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดีเช่นกัน แล้วก็ขอให้ ทุกคน มีความสุขมากขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีหน้าจะเป็นขอเป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนเลยครับ
อ่ะขอเสียงให้บิวกิ้นหน่อยครับ ครับก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขมากๆนะครับ กับวันนี้ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขมากกว่าเดิมมากกว่าปีนี้ที่แบบที่ผ่านมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับ ขอเสียงให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ พร้อมไหม
อยู่ด้วยกันไหม
ฮะ
อยากอยู่ด้วยกันไหม
โอเค
โอเคโอเคโอเค เอาไปเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา ขอเสียงพี่ๆหน่อยครับ
ฟังหรือยัง งั้นช่วยกันร้องด้วยนะครับ ไปครับ ยิ้มเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เธอมองมา ฉันยังเก็บเอาไปฝัน แค่เธอคนเดียวแม้ว่าจะไกลกัน ฉันยังใจสั่นทุกครั้งเมื่อเธอไม่รักให้ฉันคิดไปเองเพื่อนยังประสานอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบที่ตกหลุมรัก บ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหว I like you จะทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน เมื่อยิ้มมาแบบนั้น ก็ฉันอย่างนี้มันไม่จริง แกล้งให้ใจมันหวั่นไหว ฉันจะไม่คิ ไปเองความแสนดีของเธอทำฉันละลายไปเองช่วยระวังตัวให้หน่อย คุยกันประสาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบไปตกหลุมรักบ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you, I like you ถ้าทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน รอบสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องด้วยนะครับ เรื่องเกมประสาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบไปตกหลุมรักบ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you ถ้าทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน ก็ขอโทษละกัน ถ้าทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน
เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมเอง เคยฟังหรือเปล่าเนี่ย ใกล้ ยิ่งห่างใกล้ อยากใกล้เธอ อยู่ตรงนี้ ใส เธอดูสดใส ต่อให้ใครจะกลัวอย่างนี้ Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ใจเธอมันรักทำให้กลัว ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอ ยิ่งดูยิ่งดูน่ารัก จะตามไว้ หัวใจของฉัน มันสะดุดล้มทุกที โอ้ยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย เห็นเธอเดินมาไกลๆหัวใจก็เริ่มลอยไปไม่เคยจะทำให้เป็นตัวโดดเด่น ตาซ้ายมันเริ่มกระตุกไม่รู้มันเป็นอะไรสงสัยจะมีที่ไหนดี Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ใจเธอมันรักทำให้กลัว ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอยิ่งดูยิ่งดูน่ารักเกิน ตามไว้ หัวใจของฉั ไปสุดโลกทุกที โอ้ที่ รักเลยรักเธอ ที่รอขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย ชอบเลยชอบเธอ ยิ่งเก่งดูน่ารักเกิน จะตายไว้ จริงฉัน มันสุดจะล้นทุกที ช่วยร้องหน่อยยิ่งดูยิ่งรัก น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย โอ้พร้อมกันพร้อมกันดูดูดู ดูพอ เอ้าดูดูดู One, two, go, do, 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 do.